วรพัฒน์
ฉันบอกคุณแล้วใช่ไหมว่ามันเบี้ยวอะ
คราวนี้มันตายแน่
ฉันไม่กลัวหรอกเจนนี่ ฉันตัดสินใจไปแล้ว ฉันต้องยอมรับมัน
บอสจะยอมรับความตายเหรอคะบอสบ้าไปแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไอ้พัดเฮ้ยไม่ได้นะเว้ยไอ้พัดทำไมแกไม่ส่งเงินมาใช้หนี้เขาวะรู้ไหมเขาสายแกผ่อนแล้วเนี่ยก็ส่งเงินมาเถอะนะเฮ้ย
จริงไหมคะบอส ไหนบอสบอกว่าได้เงินแล้วแน่ๆไงคะแล้วเงินมันไปไหนหมดล่ะ
มันก็อยู่ในที่ที่ควรจะอยู่ไง ฟังนะเจนนี่ถึงยังไงนะ ฉันก็โกงเงินคนที่นี่ไม่ลงหรอก
แต่ว่ามันเพื่อความอยู่รอดนะคะบอสบอสเบี้ยวเขาอย่างเงี้ยถ้าท่านสาชัยตามบอสเจอเจนนี่เก็บศพไม่ถูกนะ
รวมทั้งฉันด้วยนะเว้ยพัดเฮ้ยคิดถึงฉันด้วย
ไม่มีทางเจอกันหรอก ถ้าจะเจอมันก็เจอไปนานแล้วล่ะ บางทีนะ การที่ฉันไม่ทำร้ายบ้านตาลเดี่ยวเนี่ย มันอาจจะมีใครสักคนคอยคุ้มครองฉันอยู่ก็ได้ แค่นี้นะเจนนี่ ฉันมีเรื่องสำคัญต้องทำ
นั่นไงนั่นไงอุ้ย เห็นไหมล่ะออกไปนู่นแล้ว
แต่งตัวซะหล่อเชียวแน่ใจนะว่าแผนกระชากหน้ากากไม่ใช่กระชากเกงในอ่ะ
เฮ้ยแล้วพี่บุญเกิดเขาจะไปกระชากกางเกงในใครอะจ๊ะ
เจ็ดผงมั้ง
ฮะจริงเหรอ
โอ๊ยไป
ไปชน
ขอโทษจ้ะ
นี่อย่ามัวแต่เถียงกันอยู่เลยถ้าอยากรู้อะรีบตามไปดูดีกว่าไปเร็วไปเร็วเดี๋ยวตามไม่ทันอะตะคาดกันซะก่อนเร็ว
หมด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 แล้วไหมไม่รู้จักหามาเพิ่ม ทำการค้าแบบนี้กิจการมันจะเจริญรุ่งเรืองได้ยังไง โอ้ย คอยดูนะแกจะต้องเป็นคนขายกิ๊บไปตลอดชาติ สาขับรถวนหาซื้อทั่วอำเภอ เฮ้ยอารมณ์เสีย
อารมณ์เสียอะไรจ้าแม่สาวน้อย
เปล่า ว่าแต่นายอะ มาทำอะไรที่หน้าบ้านฉันหึ
ก็มารอเธอไง ไปไหนมาเหรอ
ไม่บอก เรื่องส่วนตัว
ไปตลาดมาหรือเปล่า
ก็บอกว่าไม่บอก
ไปซื้ออะไรมาเหรอ
โอ้ยทำไมนายนี่มันน่ารำคาญแบบนี้เนี่ยนะหูหนวกหรือไงบอกว่าไม่บอก หลบไปเลยแบนจะเข้าบ้าน
นี่ถ้าไม่บอกไม่ปล่อยนะ บอกมาเดี๋ยวนี้ไปไหนมา ฮะ ฮะ
อยากรู้มากนะใช่ไหม บอกให้ก็ได้ ฉันไปเติมเงินโทรศัพท์มือถือมา ได้ยินไหมไปเติมเงินโทรศัพท์มือถือมา
อืม น้องทิพย์จ๋า อืมเขาไม่ชอบแล้วมาอยู่กับพี่เถอะนะ เดี๋ยวพี่ดูแลเอง ไม่ชอบมาแล้วเหรอ เห็นทิ้งไว้ที่บ่อน้ำอ่ะ แสนหวาน คราวหลังเนี่ยอย่าทิ้งหัวใจฉันแบบนี้นะ เพราะถ้าเกิดมันหายไปเนี่ย ฉันไม่รู้จะหายใจยังไงอ่ะ
ไอ้บ้า ไอ้ทึ่ง ไอ้ลามก
มองอะไร ยังไม่รีบเข้าบ้านเดี๋ยวโดนอีกดอกหรอก
เฮ้ยโอ๊ยโอ๊ย โอ๊ย
สำเร็จแล้วเว้ย
พี่บุญเกิด
เฮ้ย
คุณแก๊ส อะตะเกียเนี่ยทำอะไรกันอะเอ้ยอะไรอะไรอะไร
เฮ้ยไปทำอะไรแล้วก็มาเดินยืนคุยเฉยแค่พูดถามว่าไปไหนมาแล้วก็จับมือกันมองตาเฉยๆไม่
พอแล้ว พี่สนิทเขาถามคำเดียวตอบซะยาวเลย นี่ไม่ต้องพูดแล้วเขาเห็นกันหมดแล้ว
แหม บอกว่าแผลกระชากหน้ากากที่แท้ก็กระชากหัวใจชัดๆ
ฉันหวนเธอ
อะไรเจอพี่
จิบให้นะเธอ
พอพอพอแล้วกลับบ้านกลับบ้าน
คนขับอยู่ไหนเนี่ย
ใครช่วยขับทีเนี่ยงงไปหมดเลย
ได้ได้
จำเลยงงเสีย
เกิดเรื่อง